และเป็นเหตุผลว่าทำไมจะต้องฟังว่าพระพุทธเจ้าพูดอะไร นะ แต่ถ้าหลวงปู่หลวงอาหลวงตาหลวงลุงทั้งหลายพูดตามพระพุทธเจ้า และพูดได้ไม่ขัดแย้งกับพระพุทธเจ้าอันนั้นก็ฟังได้ พระเจ้าเรียกตรงนี้ว่าหลักมหาประเทศสี่ นะ ฟังใครพูดมาแล้วเนี่ยบอกเนี้ยคือคำพระพุทธเจ้า โดยเขาอ้างว่าฟังมาต่อหน้าพระผู้มีพระภาคเจ้าหรือฟังมาจากภิกขุผู้หูสูตรรูปใดรูปหนึ่ง หรือฟังมาจากภิกขุ นะผู้หูสูตรอาวาสใดอาวาสหนึ่ง หรือฟังมาจากคณะพระเถระอาวาสใดอาวาสหนึ่งนะ พระเจ้าบอกอย่ารับรองอย่าคัดค้าน กำหนดเนื้อความนั้นให้ดีนะเขาพูดอะไร แล้วเอามาเทียบเคียงในธรรมในวินัยที่พระองค์ตรัสไว้ซะก่อน ถ้าเข้ากันได้ลงกันได้แสดงว่าภิกขุรูปนั้นทรงจำมาถูกจำนะไม่ใช่คิดเองด้วย แต่ถ้าเข้ากันไม่ได้ ลงกันไม่ได้แสดงว่าภิกขุรูปนั้นจำมาผิด ให้เธอละทิ้งคำพูดนั้นไปเสีย นะนี่เป็นอย่างนี้ ก็ลองไปดูมีหลายๆอย่างที่เราควรจะต้องปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง เพื่อให้กลับมาในสิ่งที่ถูกต้อง นะ ช่วยกันทำเพื่อความ เจริญความตั้งมั่นของพระสัทธรรมชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ศาสนาก็เป็นหนึ่งในสถาบันหลักของชาติ แต่กำลังกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะกำลังผิดเพี้ยนไปเพี้ยนไปเหลือแต่พิธีกรรม และพิธีกรรมเหล่านั้นเป็นพิธีกรรมของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นไม่ใช่ของพระพุทธเจ้าด้วย นะ เราบอกว่าโอ้ศาสนาต้องมีเปลือกมีกระพี้นะ เปลือกก็ไม่ใช่กระพี้ก็ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เป็นเปลือกเป็นกระพี้นั้นผู้เจ้าบัญญัติไว้แล้ว แต่สิ่งที่เราบอกเป็นเปลือกเป็นกระพี้ณวันนี้เป็นของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นบัญญัติ มันปนกันมั่วไปหมดแล้ว นะ ลูกหลานเราจะได้สิ่งที่ถูกต้อง หลักฐานพวกนี้เราจึงไม่ทำเอง เราจึงเอาหลักฐานที่ประเทศไทยถืออยู่นี่แหละ คือพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ